มีนาช้างแสนสวย รายงานตัวค่ะทุกคน
ได้เวลาชั่งน้ำหนักประจำสัปดาห์ของน้องมีนากันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยหนูเขากินเยอะเล่นเยอะซนเยอะ แต่ว่าน้ำหนักของหนูเนี่ยขึ้นมาหน่อยเดียวเอง
โอเค ขาขึ้นไม่หมด น้ำหนักเกินตาชั่งพังเร็วหรือเปล่า โอเค ขึ้นมาขึ้นมา
หนูไม่ได้อ้วนนะคะแม่แม่และพี่ๆค่ะ
โอเค
น้ำหนักกับพุงหนูยังลงตัวค่ะ
263.
263 กิโลเอง หนูไม่ได้อ้วนนะคะ ทุกอย่างลงตัว เอวบางร่างน้อย
เด็กไม่นิ่งจ้า
รูปร่างนี่กำลังพอดีเลยค่ะ สวยแล้วไม่อยากจะพูดเยอะค่ะพี่แอด ทุกๆอย่างรู้กันอยู่ค่ะ คนสวยยังไงก็ต้องสวย ถึงแม้ที่ผ่านมาน้ำหนักมีนาจะขึ้นเยอะ แต่ว่ามีนาเนี่ยก็ดูแลตัวเองดีอยู่นะคะ
เรื่องน้ำหนักจบไปว่าด้วยเรื่องหญ้าใบกล้วยและก็เงาะครับ วันนี้เนี่ยเขายืนเคี้ยว ยืนเล่นอย่างมีความสุขมากๆนะครับทำอย่างกับกินจริงว่างั้นเถอะครับ ดูสิครับ เอาจริงเอาจังมากๆ แต่เขาเคี้ยวเล่นๆครับ เคี้ยวยังไงให้อยู่เท่าเดิม ทั้งที่ดูๆก็เคี้ยวเยอะอยู่นะครับ
พี่แอดไม่รู้จักเลยคะว่าเคี้ยวทิพย์เนี่ยมันเป็นแบบไหน
แบบไหนคะ
แบบที่มีนากำลังทำอยู่ค่ะพี่แอด เคี้ยวทิพย์มันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอ พี่แอดเคี้ยวจริงๆก็มีค่ะ พี่แอดดูสิคะ มีนาไม่ได้โม้ค่ะ อย่างอื่นนะมีนาเคี้ยวทิพย์ แต่ว่าเงาะเนี่ยมีนาไม่เคยเคี้ยวทิพย์ค่ะ เพราะว่าเงาะเนี่ยมันอร่อยมากๆเลยค่ะ
หลายๆคนคิดว่าน้องมีนาเนี่ยกินเงาะเยอะไปใช่ไหมครับ ผมจะบอกว่าน้องไม่ได้กินเยอะนะครับ ไม่ได้กินทุกวัน วันละนิดตามภาพที่เห็นนะครับ ส่วนอาหารอย่างอื่นพวกธัญพืช ปั่นและผสมกินพร้อมกับนมในทุกๆครั้งครับ หมอให้ความสำคัญในส่วนนี้มากพอสมควรครับ กับอาหารในแต่ละมื้อของน้องมีนา ไม่ได้ปล่อยให้น้องเนี่ยกินทุกอย่างนะครับ
มีนากินหมดทุกอย่างเลยแหละค่ะพี่แอด ยกเว้นอย่างเดียวคือหญ้าค่ะ รอมีนาขึ้นป.6 ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมากินโชว์ให้แม่ๆและพี่ๆดูค่ะ
มีนาครับ รอถึงป.6 เลยเหรอลูก
อ๋อ ป.6 ของมีนาเนี่ย รอไม่นานหรอกนะคะ แป๊บเดียวเอง
มาดูคลิปนี้กันดีกว่าครับ เป็นพฤติกรรมแปลกๆของน้องมีนา พฤติกรรมการวิ่งเล่นที่ดูๆแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาเลย ทั้งเสียงทั้งบุคลิกและท่าทางของมีนาเหมือนไม่ได้วิ่งเล่นอยู่ตัวเดียว ในจินตนาการของมีนาเขาคิดอะไรอยู่เราเนี่ยไม่รู้ครับ รู้อย่างเดียววิ่งเล่นแบบนี้ ออกเสียงแบบนี้ เขามีความสุขมากๆ กับกิจกรรมในจินตนาการของเขาครับ ทั้งหูกาง ทั้งหางชี้ ทั้งท่วงท่าจังหวะลีลาล้วนแล้วแต่ทำให้เราเนี่ยยิ้มได้ครับ ว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยใครเห็นบ้างครับว่ามีนาเนี่ยเขาเล่นอยู่กับใคร
ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะพี่แอดว่ามีนาเล่นกับใคร เห็นอย่างเดียวคือเห็นความสุขของมีนาค่ะพี่แอดจ๋า
ถ้ามีความสุขถ้ามีเพื่อนวิ่งเล่นก็วิ่งเล่นให้สนุกนะเด็กๆดูแลกันด้วยล่ะ ดูไปก็ยิ้มไปครับ เพราะว่าทุกอย่างของเขาเราเนี่ยสัมผัสได้เลยครับว่าเขามีความสุขมากจริงๆ ตอนนี้เนี่ยอยากให้น้องมีแม่รับมากจริงๆเลยครับ วัยของน้องมีนาน่าจะพร้อมมากๆที่จะเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆจากสัตว์สายพันธุ์เดียวกันแล้วนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ